สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูทำเลทองของคนทำธุรกิจที่น่าลงทุน ไม่ว่าจะเปิดกิจการร้านค้า หรือทำธุรกิจอื่นๆ บนพื้นที่ศักยภาพนี้ มีร้านค้ามากมายเริ่มมาจับจองกันแล้วค่ะ กับอาคารพาณิชย์ สาม ชั้น ที่เหมาะสำหรับเปิดร้านคาเฟ่ ร้านค้า ร้านอาหาร หรือแม้กระทั่งทำเป็นออฟฟิศก็ยังได้ ด้วยทำเลที่ตั้งหน้าโครงการหมู่บ้านจัดสรรเกือบ สองร้อย หลัง อยู่ติดกับถนนใหญ่ มีพื้นที่จอดรถรองรับลูกค้า หายห่วง อยู่ตรงข้ามโรงเรียนถึง สอง แห่ง อยู่ใกล้ขนส่งเคอรี่ พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ส่งของได้สะดวกมาก ด้วยราคาที่จับต้องได้ ผ่อนถูกกว่าเช่า ประหยัดต้นทุน แถมเพิ่มโอกาสทำกำไรได้อีก ได้ทั้งที่อยู่อาศัย และพื้นที่ทำธุรกิจ อาคารพาณิชย์ สาม ชั้น มีห้องน้ำทุกชั้น ทำหน้าร้านให้โดดเด่นและสะดุดตาได้ ด้วยความกว้าง สี่จุดห้า เมตร ลึกถึง สิบหก เมตร เหมาะสำหรับทำธุรกิจ มีพื้นที่ด้านหลังอาคาร ประตูหน้าร้านเป็นประตูอลูมิเนียมอัตโนมัติ เปิดปิดด้วยรีโมท มีระบบสำรองไฟ ก่อสร้างด้วยระบบ Precast เอส ซี จี แข็งแรงทนทาน และในตอนนี้คุณสามารถซื้ออาคารพาณิชย์เป็นของตัวเองได้ ไม่ต่างจากราคาที่คุณเช่าร้านเลย เริ่มต้นผ่อนเพียง เก้าพัน กว่าบาทต่อเดือนเท่านั้น จองออนไลน์วันนี้ รับส่วนลดพิเศษเพิ่มอีกถึง สองหมื่น บาทที่เพจ Hill Hut ค่ะ